ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมากๆที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ ไลน์ ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต เพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐานอุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ คุณผู้ชมคะ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ ไม่ใช่นิสัยดัดจริต และไม่ใช่จุดอ่อนที่ต้องกำจัดไปจากชีวิต ตรงกันข้าม ทุกคนควรมีความอ่อนโยนต่อคนใกล้ชิดและผู้อื่น อย่าเขินอายที่จะแสดงความอ่อนโยน เพราะความอ่อนโยนเป็นยาวิเศษที่บำบัดรักษาเยียวยาใจ ฟื้นฟูชีวิตคนได้อย่างอัศจรรย์ กรุณาอย่าฟูมฟักสะสมความก้าวร้าว เพราะความก้าวร้าวคืออาวุธที่ทำร้ายคนอื่นและตัวเอง อาจารย์ขอมอบความอ่อนโยนให้กับทุกคน เปรียบดังสายน้ำลำธารเล็กๆ เย็นฉ่ำชุ่มชื่นใจ ค่อยๆ เอื่อยไหล ลัดเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด ในตอนนี้ถ้าชีวิตคุณไม่มีความทุกข์ร้อนใดๆ ก็คงมองข้ามและไม่เห็นค่าลำธารสายนี้ แต่หากวันหนึ่งชีวิตคุณเผชิญความเลวร้าย ไม่มีใครเข้าใจคุณและไม่เหลือใคร ขอให้นึกถึงลำธารน้อยๆสายนี้ เสียงอาจารย์จะคอยเป็นเพื่อนคุณผู้ชมในยามขับรถหรือทำงานบ้าน งานอดิเรก หรือในช่วงก่อนนอน ก็จะมีอาจารย์เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจ เสียงอาจารย์จะกล่อมไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนกว่าคุณจะหลับในคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ราศีมีน สบายดีไหมคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสาม เมษายนค่ะ สำหรับราศีมีนที่เพิ่งมาชมคลิปวิดีโอเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ ช่วงปี หกสอง คลิปวิดีโอราศีมีน ติดอันดับหนึ่งในห้า ราศีที่มียอดวิวสูง อาจารย์ยกให้ราศีมีนเป็นเด็กหน้าห้อง คู่กับราศีกุม แต่พอมาถึงปี หกสาม ราศีมีนไม่ติดอันดับท็อป ไฟว์ ราศียอดวิวสูงอีกแล้ว ผลัดเปลี่ยนให้ราศีอื่นขึ้นครองตำแหน่งแทน อาจหมายความว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของราศีมีนคงดีขึ้นแล้วใช่หรือไม่ ส่วนใครยังดราม่าอยู่ ก็ขอเชิญนั่งหน้าห้องต่อไป ไม่ต้องกลัวเหงาค่ะ มีเพื่อนร่วมชะตากรรมเยอะ เรามาดูไพ่โรแมนติกทาโรต์ประจำเดือนตุลาคมของราศีมีนได้แก่ Three of Cups, The Star, Three of Pentacles, Page of Swords, Four of Cups, The Empress, Hangman, Ten of Swords, Six of Pentacles, Seven of Pentacles, Six of Wands and Engagement ไพ่ทั้งหมดนี้จะมาบอกเล่าเรื่องราว ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนว่า อาจารย์จะแบ่งความสัมพันธ์ของราศีมีนออกเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือราศีมีนที่เคยมีอดีตที่เจ็บปวด กับความรักที่ล้มเหลวล่มสลาย จนมีบาดแผลในใจเป็นรอยร้าวลึก ทุกวันนี้คุณเข็ดขยาดและไม่ศรัทธาในความรัก คุณครองตัวเป็นโสดมานาน แต่ในตอนนี้คุณมีโอกาสเจอใครคนหนึ่ง เข้ามาจุดประกายให้หัวใจคุณหวั่นไหวค่ะ และกลุ่มที่สองคือราศีมีนที่มีความรัก แต่ที่ผ่านมาเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางใจกัน คุณแก้ไขปัญหาด้วยการเลิกกันซะ แต่จนแล้วจนรอดก็ตัดกันไม่ขาด ทั้งคู่ยังมีโอกาสได้พบเจอกันอีก แต่เป็นการพบเจอกันด้วยการเว้นระยะห่าง ไม่เกี่ยวข้องกับเชื้อโควิดนะคะ แต่เว้นระยะห่างเพื่อการวางตัวให้เหมาะสม ก็คิดว่าเลิกกันแล้วนี่ ทั้งคู่จะไม่ก้าวก่าย ไม่ละเมิดเรื่องส่วนตัวของกันและกัน ความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ทำให้ราศีมีน รู้สึกถึงคุณค่าความรักมากกว่าแต่ก่อนค่ะ และมีความคาดหวังอยู่ในใจลึกๆว่า เราจะกลับมาอยู่ร่วมกันใหม่ในวันหน้า รูปแบบความสัมพันธ์ ระหว่างคนสองคนแม้จะรู้ดีว่า มีคนใดคนหนึ่งต้องการความอบอุ่น อยากมีคนดูแล ซึ่งถ้ามองผิวเผินก็เป็นเรื่องดี มันน่าจะเข้าทางอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งใจก็อยากเข้าใกล้ อยากให้ความสัมพันธ์สนิทแนบแน่นลึกซึ้ง แต่ในตอนนี้มันยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมค่ะ เพราะถ้าใจเร็วด่วนได้ ถ้าใกล้ชิดกันมากจนเกินไป อาจทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดใจรำคาญ บางทีอาจคิดเลยเถิดไปไกลว่า อะไรจะปล่อยตัวปล่อยใจง่ายเกินไปแล้วมั้ง เสียศักดิ์ศรี เสียหน้า ดังนั้นควรพิจารณาพฤติกรรมการแสดงออกในการห่วงใยดูแลประมาณไหนจึงจะเหมาะสม ระมัดระวังไม่แสดงออกมากจนเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้ไปก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของกันและกัน พูดง่ายๆก็คือการให้เกียรติกันนั่นเองค่ะ ไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมปัญหาลึกลงไปในความสัมพันธ์ว่า ในช่วงแรกอาจารย์เกริ่นไว้แล้วว่า ราศีมีนบางคนมีอดีตที่เจ็บปวด กับความรักล้มเหลว ล่มสลาย ดังนั้นจึงฝังใจกับอดีตที่เลวร้าย จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ลืมเลือนไปจากความทรงจำ และไม่รู้ว่าวันไหนถึงจะหลุดพ้น ต่อให้มีความรู้สึกอ่อนไหวกับใครบางคน แต่สัญชาตญาณบอกว่าต้องขอเวลาดูกันไปก่อนค่ะ แม้ว่าบางวันอาจจะเผลอใจอ่อนไหวไปกับสถานการณ์และบรรยากาศ แต่พอรู้สึกตัวก็จะกลับเข้าสู่โหมดเดิม คือยังเข็ดขยาดในเรื่องความรักค่ะ ส่วนราศีมีนที่อยู่ในสถานะเป็นคู่รัก หรืออยู่ในสถานะสามีภรรยา ซึ่งในช่วงนี้ก็มีปัญหาบาดหมางใจกัน คุณแก้ไขปัญหาด้วยการหักดิบชีวิต คิดง่ายๆ คือเลิกกันซะ แต่ปมปัญหาแท้จริงยังไม่ได้สะสางแก้ไขเลยค่ะ ทุกวันนี้ปัญหานั้นกลายเป็นเรื่องราวเรื้อรังคาราคาซังฝังอยู่ในใจ ซึ่งถ้าคนใดคนหนึ่งหยิบยกขึ้นมาพูดอีกประเภท ฟื้นฝอยหาตะเข็บแล้วก็ แน่นอนก็จะเกิดสงครามขึ้นอีกรอบ คุณก็ผวาไม่อยากให้เกิดสงครามขึ้นอีก แม้ว่าในตอนนี้เรายังไม่ได้กลับไปคืนดีกันสมบูรณ์แบบก็ตาม แต่คุณก็พอใจในความสัมพันธ์รูปแบบนี้ เพราะทั้งคู่ให้เกียรติกัน ซึ่งบรรยากาศเช่นนี้ทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นค่ะ สรุปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของราศีมีน ทั้งราศีมีนและคนรักต่างก็ยังเชิงกันอยู่ค่ะ ต่างฝ่ายต่างเฝ้าสังเกตการกระทำของกันและกัน เปรียบเสมือนทั้งคู่ติดตั้งเครื่องสแกนความดีกันคนละเครื่อง จากนั้นก็เอาทุกๆการกระทำของอีกฝ่ายใส่เครื่องสแกนความดีนั้น เพื่อวัดค่าหาความจริงใจมากน้อยแค่ไหน และพยายามจะถอดรหัสความหมายนัยยะต่างๆที่แฝงอยู่ในการกระทำนั้น อีกทั้งยังต้องมานั่งชั่งใจตัวเองด้วยว่า ตัวเราแสดงออกในความสัมพันธ์เหมาะสมหรือไม่ เราปฏิบัติกับเขามากไปไหมหรือน้อยไปไหม และที่สำคัญมีการเว้นระยะห่างเพื่อให้เกียรติความเป็นส่วนตัวของกันและกัน ดังนั้นทั้งคู่จึงฝากความหวังไว้กับการสื่อสารค่ะ เวลาพูดคุยกันก็จะพยายามคัดสรรคำพูดดีๆ คำพูดที่กินใจโดนใจ รักษาน้ำใจกัน เพื่อต้องการซื้อใจกันให้ได้ค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดไพ่ Oracle The Romance Angels เพื่อรับคำแนะนำจากเทพคิวปิดเทพแห่งความรักนะคะ สุดท้ายเทพคิวปิดเทพแห่งความรัก มาแนะนำราศีมีนว่า engagement หมายความว่าความสัมพันธ์จะปรับระดับขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทั้งคู่รู้สึกสนิทใจกัน ไว้วางใจกันมากขึ้น เพราะระมัดระวังในการมีปฏิสัมพันธ์กัน โดยคำนึงถึงการให้เกียรติซึ่งกันและกัน วางตัวให้เหมาะสมให้ถูกกาลเทศะ ช่วยให้ความสัมพันธ์เป็นไปในทางด้านบวก ในตอนนี้แม้ว่ายังไม่ถึงขั้น ควงแขนไปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันก็ตาม แต่ก็ได้ค่าความรู้สึกซึ่งกันและกันแล้ว และกำลังจะยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ราศีมีนกับคนรักกำลังช่วยกันปลูกต้นรัก ด้วยความระมัดระวังและปรารถนาว่าจะประคับประคองให้ไปถึงฮันนีมูนดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ในอนาคตเลยทีเดียวค่ะ อาจารย์มีคำกลอนจากบทละครเรื่องเวนิสวานิช เป็นพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หกมาเตือนใจชาวราศีมีน บทกลอนกล่าวไว้ว่า ความเอ่ยความรัก เริ่มสมัครชั้นต้นณหนไหน เริ่มเพาะเหมาะกลางหว่างหัวใจ หรือเริ่มในสมองตรองจงดี รักจะเกิดเป็นไฉนใครรู้บ้าง อย่าอำพรางตอบสำนวนให้ควรที่ ใครถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงระตี ผู้ใดคำตอบขอบใจเอ่ย ตอบเอ่ยตอบถ้อย เกิดเมื่อเห็นน้องน้อยอย่าสงสัย ตาประสบตารักสมัครไซ เหมือนหนึ่งให้อาหารสำราญครัน แต่ถ้าแม้สายใจไม่สมัคร เหมือนข้ารักเสียแต่เกิดย่อมอาสัน ได้แต่ชวนเพื่อนยามาพร้อมกัน ร้องรำพันสงสารหนักหนาเอ่ย ราศีมีนคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณรู้ดีว่าความรักเกิดจากความอ่อนไหวของจิตใจและความรู้สึก มันยากที่จะควบคุมด้วยสมองและเหตุผล คุณเคยผิดหวังและเจ็บปวดกับความรักล้มเหลวล่มสลาย ดังนั้นในวันนี้ก็ไม่แปลกที่คุณจะระมัดระวังความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยทีเดียว เอาละราศีมีน แล้วเราจะมาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้าพฤศจิกายน เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของราศีมีนจะเป็นอย่างไรต่อไป เราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณชาวราศีมีนที่ให้ความสนใจ ติดต่อมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ดีใจมากที่ได้รู้จัก ได้พูดคุยกับคุณผู้ชมทุกคนน่ารักมากๆค่ะ